ผลัดกันคนละน็อกดีกว่าเว้ย
อ่ะสวัสดีครับ ก็แถลงข่าวเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยังไงบ้างได้ข่าวว่าการให้คะแนนเนี่ยจะโชว์กันภายในสามยกแรก
ก็ดีนะ
ในเราเป็นไงบ้างฐานะเป็นนักมวยก้องไกลก่อน
ผมว่าก็ดีนะครับนักมวยได้เห็นคะแนนแล้วก็เราแพ้ยกนี้ยกหน้าก็ได้ฮึดขึ้นมาอีกครับ
อ่า อืมก็สามยกแรกเราจะรู้เลยเราจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามเพราะว่าสามยกมันก็ถือว่าครึ่งทางแล้วนะ
ใช่ครับผม ก็ไม่ต้องมาประท้วงกันที่หลังเวลาตัดสินนะครับ
อืมสี่กับห้าก็ภาพมันก็เห็นอยู่แล้ว
ครับผม
มาใครได้เยอะได้น้อย
ครับ
อ่ะก็ถือว่า เห็นด้วยนะ
ครับผม
แรมโบ้เล็กยังไงบ้างครับกฎกติกาสามยก
ก็ เห็นด้วยครับที่ก้องไกลครับ
อืมก็ อืมให้คะแนนเราได้เห็นเราได้แก้เกมด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วการเจอกันความพร้อมน้องถึง
ก็
นี้ก็อีกประมาณสิบวัน
ครับ
เต็มๆยังไงบ้าง
น่าจะเต็มร้อยครับเต็มที่ครับ
อืมเราอยู่ที่ชัยภูมิ
ครับ
มี พี่ ซิ่ง
ครับ
อ่าพี่ซิ่งก็ช่วยอยู่
ใช่ครับ
แล้วมีใครบ้างในในในค่ายมีใครบ้าง
ก็มียอดภูผายอดเฟย่าครับ
ยอดภูผาอืมก็ทะลุเข้ารอบชิงนะ
ครับ
ก็มีหลายคนเลยนะ
ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับอีกรอบนึง
ก็ฝากติดตาม ผมด้วยครับแค่นี้เต็มที่แน่นอนครับ
อืม ครบยกไหม
ก็เราดูบนเวทีครับ
มาดูเวทีนะส่วนก้องไกลนี่ก็ซ้อมอยู่แอนนี่มวยไทย
แล้วมี ครับผม
ยังไงบ้างโอกาส
เต็มที่ครับ
จะครบยกมีไหม
ก็ดูบนเวทีครับเพราะมันประมาทน้องเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
เออ อืมก็ถือว่าเดือดแน่นอน
ครับผม
โอเคน้องฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ก้องไกลและเอ็นนี่มวยไทยครับวันที่หนึ่งตุลานี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครบยกไหมเนี่ยมีคนถามมาเยอะเลย
ก็เราดูเวทีครับเพราะว่าน้องเขามาดีประมาทไม่ได้ครับ
เราดูเวทีนะ อืมโอเคน้องขอบคุณครับขอบคุณครับ